สวัสดีครับผมสุริยานะครับมาจากสมุทรปราการนะครับวันนี้อยู่ในสถานที่อบรม ของไทยสปีดโบ๊ทนะครับ วันนี้ผมมาเรียนเวิร์กช็อป5วันนะครับแล้วก็ก่อนจะมาเวิร์กช็อปนี้ก็มีการเรียนออนไลน์ไป10วันซึ่งได้ผลในความเข้าใจพื้นฐานของการระบบไฟต่างๆจนมาวันนี้ได้เห็นของจริงว่าระบบไฟดูยังไงตรวจวัดยังไงนะครับก็ประทับใจกับหลักสูตรแล้วก็ความรู้ที่ได้แล้วก็มาจับต้องนะครับดังนั้นเชิญชวนนะครับว่าผู้ที่สนใจอยากจะมีเรือเป็นของตัวเอง แล้วต้องการความรู้ขั้นพื้นฐานขั้นเทคนิคเพื่อใช้ประกอบในการดูแลเรือของเราเครื่องยนต์ของเรานะครับเชิญชวนนะครับผม
สวัสดีครับผมทวีศักดิ์ เป็นประดิษฐ์นะครับเป็นนักเรียนช่างซ่อมเรือขั้นเทคนิคนะฮะสำหรับเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ผมทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวมี ศูนย์บริการรถยนต์แล้วก็กิจการส่งออกหลายอย่างนะฮะ มาอบรมครั้งนี้เพราะว่าสนใจ ในเรื่องของเรือนะฮะอยากจะเรียนเรื่องของเรือเนี่ยให้มันลึกขึ้น นะฮะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ระบบเรือต่างๆนะครับ ก็เลยฝากให้ผู้สนใจนะฮะมาลงเรียนวิชานี้นะฮะที่นี่นะฮะจะรู้ว่า อาจารย์ผู้สอนต่างๆเจาะลึก หลายเรื่องนะฮะเกี่ยวกับเครื่องเรือจนถึงส่วนประกอบต่างๆของเรือนะฮะยังไงก็ลองติดต่อ ทางโรงเรียนได้นะครับแนะนำครับเยี่ยมครับ
ครับ สวัสดีครับ ชัยวัฒน์ ถิ่นวิไลครับ เป็นพนักงานบริษัทครับ แล้วบังเอิญมีโอกาสได้ ซื้อเรือแล้วเข้ามาในวงการ ก็เลย ไปมีพี่ๆหลาย ๆ ท่านแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนที่นี่ เบื้องต้นเลยก็คือมาเรียนหลักสูตรขั้นพื้นฐานก็ได้ความรู้มากพอสมควร หลังจากกลับไปได้ประมาณ 2 เดือนรู้สึกแบบ มันน่าจะมี advance มากกว่านี้ แล้วบังเอิญทางโรงเรียนก็มี หลักสูตรเพิ่มเติม ก็กลับมารอบนี้ได้ความรู้กลับไปมากพอสมควรครับ มากกว่ารอบที่แล้ว คือตอนนี้ก็เอาเครื่องเรือมาถอดเองด้วย ได้มีการ wiring สายไฟใหม่ในเรือด้วย เป็นหลักสูตรที่ดีมากครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้เรียน แนะนำครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมสุภเลิกษ์เดชสุวรรณครับปู่ตอมารีนประจวบคีรีขันธ์สามยอดมาเรียนหลักสูตรขั้นเทคนิค เป็นหลักสูตรที่ต่อเนื่องจากหลักสูตรชั้นต้นนะครับ ความรู้ที่ได้จาก การเรียนขั้นเทคนิคคือมันเป็นหลักสูตรต่อเนื่องจากหลักสูตรชั้นต้นซึ่งจะพัฒนาต่อเป็นขั้นเทคนิคเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้น advance ต่อทีนี้ความรู้ที่ได้จาก ขั้นเทคนิคเนี่ยเป็นการเพิ่มพูนจากความรู้ชั้นต้นขึ้นมาจะเป็นหลักสูตรการซ่อมจริง และเห็นหน้างานจริง ว่าเป็นอย่างไรทีนี้ การเรียนหลักสูตรก็จะมีผู้ร่วมเข้าอบรมก็เรียนเยอะแยะอยู่ครับ ใครสนใจหรือใครอยากเรียนหลักสูตร ชั้นต้น ชั้นเทคนิค ชั้น advance สามารถติดต่อ ที่ไทยสปีดโบ๊ทได้เลยครับ หรือใครอยากซ่อมเครื่องโดยช่างมาตรฐานผ่านการอบรมแล้ว สามารถติดต่อที่ผมได้เลยครับ อู่ตอมารีนสามยอดครับ โทร 093-991-2623 ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมพรพิพัฒน์ของหมอพัฒน์นะครับผมชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับผมมาจาก ตัวภูเก็ตนะครับผมแต่ก็ตอน ที่มาเรียนที่โรงเรียนไทยสปีดโบ๊ทเนี่ยครับผมในการซ่อมเรือสปีดโบ๊ท ก็คืออยากได้นำความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมวิชาชีพตัวเองนะพอเรามาสายช่าง ที่ต้อง นำความรู้ใหม่ๆแม้กระทั่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยในระบบใหม่ๆของเครื่องยนต์ นำไปใช้เพื่อแก้ไขแต่ว่า เป็นความรู้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ อย่างน้อย คือได้ ประสบการณ์ ได้สัมผัสเครื่องใหม่ๆนะฮะของทั้งซูซูกิหรือแม้กระทั่ง Honda ก็ดี เราเองเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทยแล้ว เราก็ต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อ ศักยภาพ ของตัวผู้ซ่อมหรือผู้ปฏิบัติ ในงานของซ่อมเรือของลูกค้าให้ดีขึ้นมากกว่านะครับถ้าเรื่องเวลาเนี่ย ในระดับ ค่อนข้างที่จะ อย่างสมมติว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 90% ได้นะฮะแต่อีก 10% เนี่ยเราต้องลงปฏิบัติ จริงๆจังในเรื่องของ การไปซ่อมเพราะเราต้องสัมผัสตัวจริงแต่ไทยสปีดโบ๊ทได้จัดสรรเวลาที่ดีมากครับให้กับนักเรียนที่มาอีก 5 วัน ของไทยสปีดโบ๊ทที่สุพรรณ มารินนะครับ ตอนนี้ของผมเองส่วนตัวผมเองคือได้เพิ่มเติมขึ้นมา ระดับคือได้สูงแล้วนะฮะแต่ก็ต้องศึกษาอีกแต่ต้องบอกว่าดีมากครับผมอันนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อนตัวเองก็อายุมากแต่ว่ามาสายทางช่างก็จะ ต้องเชิญน้องๆหรือลูกๆหลานๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเรียนขั้นพื้นฐานมาก่อนเราจะได้รู้ระดับของ ระดับมือของเรา ว่าเราอยู่ในขั้นไหนแล้วเราก็จะมาต่อยอดในชั้นเทคนิคไปอีกเลเวลนึงก็คืออีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวทางไทยสปีดโบ๊ทก็จะมีสอนมาอีกนะครับ ขอบคุณครับ